ตอนนี้จะมุ่งหน้าไป Gourmet Eats นะครับ มุ่งหน้าไป Gourmet Eats มีอะไรทานบ้างวันนี้ผู้คนเป็นไงเดี๋ยวเดินดูสัก แวบหนึ่ง ที่นี่เนี่ยใช้ได้ทั้ง แลกคูปองแล้วก็เงินสด และที่นี่เนี่ยเขาจะต้อง คือคนเยอะก็คือต้องมีการจอง โต๊ะก็คือวิธีการก็คือไปซื้อของมาแล้วก็มาจอง ผมก็ใช้วิธีการที่ว่าไปซื้อเงินสดก่อนก็คือซื้อ จากพวก take home อะไรพวกนี้แล้วก็มา จองโต๊ะ ก็จะเดินทะลุมาซื้อของ นี่ครับจะเดินไปด้านนี้นะ take home ซึ่งก็จะมีของ ที่เราคุ้นเคยอาหารไทยๆ นะครับแถวนี้ก็มีปิ้งย่างทอด ตรงนี้เป็นขนมจี่
这边是超市，走了。
เอาไว้ผ่านขนมเค้กก็กดไม่ได้ที่ต้องถ่าย
ว่าเขาว่าอะไรนะแต่พี่ก็แบบอยากให้จิ๋วมันมี
ปูตัวใหญ่ๆครับ ลุยเข้าไปต่อครับ มีร้านอะไรบ้าง นี่ครับสยามพารากอนในนี้ Gourmet Eats นะครับ มีร้านดังๆมารวมไว้ที่นี่ ต้องแลกการ์ดตรงนี้ก่อน
ข้าวแม่มึงเลยนะ เป็นลูกค้าประจำ
100ครับ ได้ครับ รอซื้อน้ำดูขนมหวานด้วย
ค่ะด้านหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำสามน้ำแข็งหนึ่งจ่ายอะไรคะ3 ขวด
ได้มาแล้วครับน้ำนี่ก็เป็นการเดินสแกนหาโต๊ะ ว่าจะมีหรือไม่ มาจบที่ร้านนี้ครับ เมนูที่โปรดก็คือจิ้มแจ่ว เดี๋ยวเป็นไก่ย่าง
โทษนะครับจะขอใบเสร็จหน่อยครับเมื่อกี้ที่สั่งข้าวหมกไก่ไป ยังไม่ได้เอาใบเสร็จ ได้ได้ได้ ได้ ได้แล้วครับ
ก็เมนูนี้นะครับก็คือเป็นไก่จิ้มแจ่ว มีผักมีไก่ย่างข้าว ซอสพริก น้ำซุป ก็อยู่ในราคาที่70 บาทนะครับ ถ้าแบบว่ามาสยามพารากอนที่ซูเมนี่ก็จะ ถ้ามีน้ำ ขวดหนึ่ง กับข้าวชุดนี้นะ ก็อยู่ที่ไม่ถึง100 บาท ไก่ข้าวไก่ย่าง1 จาน ครบเซ็ตก็จะมี น้ำจิ้ม น้ำซุป น้ำ1 ขวดนี้ก็ รวมแล้วก็คือ90 บาท ก็เรียบร้อยเลยครับมื้อเย็น เหลือเงินทอนกลับมา10 บาท นะครับสำหรับกินใน food court ที่ สยามพารากอน Gourmet Eats นี้ลองเดินทัวร์ต่อ ชั้นล่างด้านนี้ดูบ้างครับว่า เป็นยังไงบ้าง คนเยอะใช้ได้เลย นะครับออกมาด้านนี้ก็ เป็นช่วงเวลาอาหารพอดีก็คนก็ เข้ามากันหนาแน่นครับตอนนี้ นี่ครับถ้าเดินระดับนี้ก็ เห็นแต่คน ต้องยกกล้องขึ้นไปสูง คนเยอะครับคนเยอะ เยอะมาก